สวัสดีครับ พี่น้อง เช้านี้ฝนตกรินกะ นี่มาเฮ็ดกับข้าวเข้าครัวเฮ็ดกับข้าว สิอบไก่ใต้น้ำพี่น้องเบิ่งแหน่ไก่ก็ลงเรียบร้อยแล้ว หั่นเครื่องซะก่อนตำเครื่องพี่น้อง ไคร้ ใบมะกรูดเทียม ไคร้ใบมะกรูดซะก่อนพี่น้อง ใส่แล้วก็ตำ ไข่ ตำพี่น้อง ตำเครื่องก่อน นี่ตำละเอียดแล้วบัดนี้ ร้อย ใส่ลงไปในหม้อ หม้อ ไก่ เครื่องใส่ลงไป ปรุงบัดนี้ อันนี้ก็เป็น ผงเครื่องอบเด้อพี่น้องซื้อมา เครื่องอบ มีซอสมีหยังครับ ซื้อมา ร้านก๋วยเตี๋ยว ผมยังอีก แกงดับข้าวดับกลิ่นข้าวคือแกง ปลา ลงไป แป้งนัว แป้งนัวใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย ดี ดีลงไป น้ำตาล เพิ่มความกลมกล่อม ใส่ลงไปโอ้น้ำตาลแข็งแล้ว เพิ่มความกลมกล่อม ขาดบ่ได้ก็คือ น้ำปลาแดกนัว นัวแซ่บ คนเข้ากันเนาะ หอม หอมขนาดเลย หอมขนาดนั้นเลย นี่เลย หอมเคียง เบิ้งพี่น้อง หอมเคียงไหม เบิ่งหน้าตา เนี่ยเสร็จแล้วบัดนี้ก็สิไปอบ พี่น้องอันนี้ก็มาข้างใส่เตาแล้ว ขั้นตอนสุดท้าย เอาน้ำใส่ ปิดฝาบ่ต้องปิดฝาเด้อ เนี่ย ไก่อยู่ในหม้อแล้ว ใส่ จักประมาณสี่น้ำพี่น้องสี่น้ำก็ได้กินละให้น้ำมันเดือดฟดแล้วก็เปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำใหม่ นี่แหละครับวิธีการเฮ็ด ไก่ใต้น้ำพี่น้อง บัดนี้ก็ท่าเบิ่ง มันสิไหม้หรือสิมันสิสุก <laughs> สิได้กินหรือสิไหม้ ใกล้สิได้กินแล้วน้ำเดือดแล้ว ใกล้สิสุกแล้วครับพี่น้อง พอน้ำเดือดเราก็สิเปลี่ยนน้ำใหม่ ให้ครบสี่น้ำ น้ำเดือดแล้วครับพี่น้องเราตอนนี้เราสิมาเทน้ำ เปลี่ยนน้ำซะก่อนเบิ่งหน้าตาโอ้ยสิได้กินแล้วโอ้ไอทวนๆอยู่ ใส่ล่ะคือบ่เห็นล่ะ โอ้ไอทวนๆอยู่พี่น้อง โอ้ยเทเปลี่ยนน้ำซะก่อน หอมขนาดเลยสิได้กินแล้ว เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่โอ้ยอบไก่ใต้น้ำมาเด้อบ่ได้กินกันเลย